นายเกษม อัชฌาสัย ได้รับเลือก จากคณะกรรมการของสมาคม ให้ได้รับรางวัลนราธิปสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในครั้งนี้ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่เป็นหนึ่งในจำนวนหลายคนผมก็จำไม่ได้ว่ากี่คนนะครับ ที่รับรางวัลครั้งนี้ ในฐานะเป็นผู้อาวุโสคนหนึ่งจะได้ว่าเป็นเกียรติจริงๆรู้สึกดีใจมากเหลือเกิน ทั้งที่งานเขียนของกระผมซึ่งเป็นข่าวก็ดีหรือการวิเคราะห์ข่าวก็ดี ไม่ได้คิดว่าจะเป็นวรรณกรรมอะไรทั้งสิ้นแต่ถ้าจะถือว่าเป็นวรรณกรรมก็เป็นวรรณกรรมสั้นเหลือเกิน เมื่อได้รับพิจารณาว่ามีคุณค่าพอที่จะรับเกียรติที่จะรับรางวัลนราธิปในคราวนี้ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง สวัสดีครับ